อืมบ่เห็นหน่วยมันจักเทื่อเนาะ เห็นแต่ตอนมันแดง ต้นใหญ่
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ตัดพริกขี้หนูสวนนะคะเพื่อนๆ คือช่วงนี้ฝนตกช่วงเย็นทุกวันเลยนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้เข้าสวนเนาะ แต่พอวันนี้มาเดินดูอะค่ะ พริกเราคือ แดงเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาตัดนะคะ นี่เลยค่ะ เม็ดเขาก็จะอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนในต้นเลยนะคะ
เป็นฝีมือนี่แหละ มันหน่วยใหญ่ดี
เนี่ยค่ะ ต้นนี้อ่าค่อนข้างจะเม็ดใหญ่นะคะเพื่อนๆ เราก็จะขยายพันธุ์ ทำพันธุ์ก็คือก็จะเก็บเม็ดจากต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะ
เหนียวมากเลยอะ
เด็ดให้เพื่อนๆดูนะคะ ขั้วเขาจะเหนียวมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เม็ดใหญ่มากเลยนะคะ
อืมเกือบเท่าพริกขี้หนูสวน
เนี่ยค่ะ
เอ้ยนั่น
คือเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นอันนี้คือนกนะคะรอยนกนะคะที่มากินไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะไป ขับถ่ายตามเนี่ยค่ะเพื่อนๆใต้ต้นมงต้นไม้ก็คือมีต้นพริกเกิดเพียบเลยนะคะ เนี่ยค่ะจะให้เพื่อนๆดู เขาจะเกิดเนี่ยค่ะ แดงเต็มมาก นี่ค่ะ ในต้นนะคะ ส่วนด้านบนนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็เขาก็เพิ่งติดดอกนะคะแต่ว่าเม็ดที่เขาแก่แล้วก็แดงแล้วอะค่ะจะอยู่ในเนี่ยค่ะ ในพุ่มเขานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆแป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้นเนี้ยจะเก็บได้เยอะแค่ไหนนะคะ จริงๆพริกต้นเนี้ยค่ะเพื่อนๆก็คือ ต้นเดียวนะคะแต่ว่าเขาเอ็นล้มอะค่ะเขาล้มจากฝนตกอะค่ะเขาก็มี ต้นงอกใหม่ขึ้นมาประมาณเกือบสิบต้นเลยนะคะเพื่อนๆสิบกิ่งเลยนะคะ เขาก็เนี่ยค่ะให้ผลผลิตกับเรามา เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูไกลๆนะคะ ว่าต้นเขาใหญ่แค่ไหนนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ จากพริกต้นเดียวนะคะ พริกชนิดนี้ค่ะแนะนำให้ อ่าเพื่อนๆโน้มกิ่งเขานะคะถ้าอยากให้อ่าต้นเขาแตกกิ่งก้านเยอะๆอะค่ะก็พอโน้ม เขาก็จะมีลำต้นแตกมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ อันนี้คือต้นเก่าเขานะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ
อืมต้นเดียว
เนี่ยค่ะ ต้นเนี่ยค่ะ ก็คือพอเขาเอ็นล้มเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ แตกกอขึ้นใหม่ ขั้วเขาก็ ค่อนข้างจะเหนียวนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใช้กรรไกรตัดก็จะดีนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงไม่ ออกง่ายๆนะคะ
มันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะถ้าตัด
พริกขี้หนูสวนเขาก็ จะเป็นพริกที่ทนโรคและแมลงนะคะ เพื่อนๆ ก็ จากที่ปลูกมาเนี่ยค่ะ ก็คือ ก็ไม่ค่อยมี โรคและแมลงรบกวนนะคะ เวลาเก็บแต่ละทีค่ะ ลูกเขาก็เนี่ยค่ะ จะสวยค่ะ ไม่ ไม่มีแบบ เสียเลยนะคะ แล้วพริกชนิดนี้ค่ะ เขาก็จะชอบ ร่มนะคะ เพื่อนๆ เราสามารถปลูกอ่า ในร่มหรือว่า มีอ่าที่ที่มีแสงแดดลำไรก็เขาก็ให้ผลผลิตดีนะคะ ต่างจากพริกอ่าจินดา พริกฮอตต่างๆนะคะ พริกชนิดนี้เขาจะชอบแดดเนาะ แต่ว่าพริก พริกขี้หนูสวนนะคะ เขาก็ เนี่ยค่ะ ปลูกกับต้นกงต้นกล้วย ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ปลูกไว้ใกล้ๆต้นกล้วยค่ะ นี่ค่ะ
กรรไกร เหนียวมากเลยเนาะพวกนี้
ขั้วเหนียวมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆที่เราเก็บได้นะคะ จากพริกต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ ก็ได้ประมาณ ขีดกว่าๆอยู่นะคะ ก็ถือว่าได้เยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเม็ดที่ ใหญ่ๆแล้วก็สวยๆไว้ทำพันธุ์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สำหรับพริกเราก็จะปลูกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็มีแบบกระสอบอันนี้คือปลูกได้หลายเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าจะเกือบปีแล้วนะคะ เขาก็ พอมีลูกให้เก็บอยู่นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกกะเหรี่ยงขาวนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้จะมีพริกขี้หนูสวนที่เราปลูกใส่กระสอบนะคะ เพื่อนๆก็ให้ผลดกเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใบเหลืองนี่ก็คืออ่าเราต้องเติมปุ๋ยให้เขานะเพื่อนๆ แต่ว่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเติมปุ๋ยให้เขานะคะเนี่ยค่ะ ถือว่าดกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่ว่าเม็ดเขาก็จะเล็กกว่าที่ปลูกลงดินเนาะ อีกอย่างคือต้นเขาก็ ปลูกไว้น่าจะแบบ พอๆกับ ทางนู้นนะคะ ก็เป็นปีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะมีพริกกะเหรี่ยงขาวนะคะ ก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูทางนี้อีก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะปลูกไว้เรื่อยๆนะคะ พริก บางต้นก็ไม่ได้ปลูกนะคะ เขางอกเอง เนื่องจากอ่า เนี่ยค่ะ นก เวลานกมากินแล้วเขาก็ ถ่ายไว้นะคะ เนี่ยค่ะ พริกกะเหรี่ยงขาวของเรานะคะ เมล็ดพันธุ์เราก็อ่าจะไม่ได้ซื้อนะคะ เพื่อนๆ เราก็เนี่ยค่ะ ก็คัดจากอ่า เม็ดที่ใหญ่ๆเราก็เก็บไว้ตาก ตากแห้งนะคะ แล้วก็เอาไว้ปลูกอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ทางนี้ก็ถือว่า เม็ดสมบูรณ์ดีนะคะ เพื่อนๆ ไม่มี โรคและแมลงรบกวนนะคะ เนี่ยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เม็ดเขาแดง เต็มต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บแต่ละทีนี่คือได้เยอะเลยนะคะ นะคะ ก็จะปลูกช่วงนี้หญ้าก็จะงามไวนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าฝนตกทุกวันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี ตรงนี้อีกนะคะ พริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยง ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คั่วเขาเหนียวมากเลยนะคะ ถ้าเราดึงแบบไอเนี่ยคือ ใบกับดอกติดมาด้วยเลยนะคะ ค่อยๆเก็บนะคะเพื่อนๆ ใช้กรรไกรดีที่สุดค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ พริกที่เราเก็บได้นะคะ เยอะเลยนะคะ ยังเก็บไม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ยังไงก็คงต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พอดีฝนกำลังจะตกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบเก็บพริก ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ